สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับช่องตาหมาง Channel นะฮะ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่า เข้าสวนมาแล้วมีอะไรนะฮะวันนี้ผมก็มาถึงสวนนะครับดูบรรยากาศเมื่อคืนก็ฝนตกครับ แฉะไปเลยนะครับคืนนี้ วันนี้ก็แฉะเข้ามาแล้วไม่รู้ จะออกได้หรือเปล่าครับมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงตอนต่อไปว่าขึ้นของเสร็จ เราจะออกได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูนะครับสภาพดินนะครับแฉะไปหมดเลยนะครับดู นี่ฮะท่านผู้ชมครับ กังวลอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมข้างในครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ครับเพราะว่าวันนี้ผมเอารถมาขึ้นไม้นะฮะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยนะครับ เนี่ยครับเข้ามาก็เจอเสียคิดครับกำลัง ทำปูดองครับปูนาดองหลังจากเมื่อคืนฝนตกนะครับตอนเช้าพาลูกน้องไปจับปู ไปจับปูมานะฮะนี่ครับ ได้กันเยอะเลยทีเดียวตอนนี้เสียคิดก็กำลังทำปูดองนะครับ นี่ครับ ทำไว้สองกระปุกสามกระปุกเลยนะฮะไว้กินนะครับ เสียคิดของเราไม่ให้ลูกน้องอดครับมีปูครับปูนาครับจับเมื่อคืนนี้ได้เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะว่าเยอะหรือไม่เยอะนะครับ เป็น ถังกระบะผสมปูนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นแล้วโอ้โหคิดถึงบ้านเลยครับเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ครับที่ ไปหามานะครับ ตอนขุดยากก็ยากนะครับตอนนี้หาง่ายครับนี่ครับ ปูนา ปูนาพาโชค <laughs> ไม่ใช่นูนานะครับ <laughs> ปูนานะครับปูนา ไม่ใช่เฉพาะ ไอ้ปูนาอย่างเดียวนะครับ เมื่อคืนนี้ เราได้อึ่งด้วยนะครับอึ่งครับ เยอะแยะเลยนะฮะ นี่ครับเสียคิดกำลังตักปูใส่กระด้งเอ้ยไม่ใช่นะครับใส่ ใส่เหมือน ที่ใส่ไว้ดองครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรขวดโหลหรือเปล่าครับ นี่ครับกำลังใส่ ทำไว้ดองไว้กินนะครับมาดูวิธีการดองของเสียคิดครับ เอาปูใส่เอาปูใส่ เราจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปดู อึ่งก่อนก็ได้ครับไปดูอึ่งก่อนครับ นี่ครับ อึ่งครับท่านผู้ชม จับมาเมื่อคืนครับได้เกือบถังหนึ่งนะไม่ใช่น้อยๆเลยครับ วันนี้เราจะทำเมนูต้มอึ่งด้วยนะครับ พามาชม นี่ครับอึ่งตายครับไม่ใช่ได้แต่อึ่งครับนี่ครับมีเต่าด้วยตัวหนึ่งครับนี่ เราจับทุกอย่างเลยครับกินทุกอย่างครับส่วนนี้ครับเดี๋ยวกลับไปดูเสียคิดต่อครับนี่ครับตอนนี้กำลังจะเทน้ำปลา ใส่ไปกับปูนะครับเพื่อเป็นการดองปูปูดองน้ำปลาครับ น่าจะแซ่บแน่นอนครับอร่อยนัวนัว <laughs> ฝีมือเสียคิดครับเคยทำกินมาแล้วครับ อยู่แบบวิถีบ้านๆครับ จับได้อะไรก็กินสิ่งนั้นนะ <laughs> เนี่ยครับ ใส่น้ำปลาไป โหลละสองขวดครับโหลละสองขวดนะ เปิดเปิดเปิดเทเทเท เอานะครับ หลังจากที่เราเทเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเก็บไว้ดีๆนะครับตอนนี้ก็เทไปกระปุกที่สองครับ ขวดที่สี่นะครับสองกระปุกนี้ก็ทำไปสี่ขวดนะ ดูสิคิดลุกไปหาน้ำปลาอีกครับน้ำปลาไม่พอครับ ไปหาน้ำปลามาเพิ่มนะฮะ นี่ครับ เอามาแล้วก็ มาเปิดเทอีกให้มันเสมอกันนะครับเพราะว่าเราใส่ปูไปเท่ากัน น้ำปลาก็ต้องเท่ากันนะครับรสชาติจะได้ไม่เปลี่ยนครับมันจะได้เหมือนกันนะครับ กระปุกละสองขวดนะครับ ใส่ไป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 แม่ มันช่างอร่อยเหลือเกิน <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมมาดูครับทำเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เก็บไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บไว้ได้ดีหลังจากนี้เดี๋ยวพาไปดูฝีมือการต้มอึ่งครับนี่ครับต้มอึ่งครับเราต้มกัน สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันละครับสวัสดีครับผม